สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 14 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 9:10 น.โดยประมาณนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผมซึ่ง วันนี้นะครับดาวดินก็ มีการนะครับปรับเปลี่ยนนะครับ ภูมิทัศน์นะครับในอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับก็หลายๆท่านก็ติดตามก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมี ชั้นวางต้นไม้นะครับก็ได้ทำการขยับออกแล้วนะครับเพื่อที่ว่านะครับ จะได้จัดนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่นะครับผมเนื่องจากว่า ลานจอดรถที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับก่อนนี้ก็ ฝนตกมานะครับผมก็มีตะไคร่ขึ้นนะครับผมก็ได้ทำการ ล้างขัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการทาสีนะครับนี่ เพื่อนะครับคิดว่าป้องกันไม่ให้ราขึ้นอีกนะครับผม ก็ เนื่องจากว่าพอมันราขึ้นนะเวลาโดนน้ำโดนอะไรมันจะลื่นล้มนะครับก็เลยต้องการแก้ไขป้องกันนะครับผมที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ซึ่ง ในส่วนของสวนตัวด้านหน้าของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็ยังไม่ได้ลงตัวมากนะครับผมกำลังนะครับ หลังจากทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะมีทำการปรับนะครับเปลี่ยนนะครับวางตำแหน่งต้นไม้ต่างๆใหม่นะครับเพื่อให้ ดูร่มรื่นแล้วก็สามารถนะครับ เข้าไปในส่วนของ ภายในอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม สำหรับแฟนคลับ FC ที่ติดตามอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับไม่ได้มาแค่นั้นก็เมื่อสักครู่ก็ไปเก็บนะครับนี่ครับผักตำลึงนะครับผมดาวดินก็ไปเก็บผักตำลึงนะครับริมรั้วนะครับเพื่อที่จะมาให้ เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมเดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปดูกันว่า เราจะให้ยังไงนะครับที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ สำหรับอาหารน้องหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ย้ายมา <coughs> ต้องยังไม่ได้จัดปรับปรุงมากนะครับผมก็นี่นะครับเมื่อสักครู่นู่น ไปเอามาด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับรู้ว่าตรงนั้นนะครับผมมีตำลึงอยู่นะครับดาวดินก็ไปเก็บมา แล้วก็มาเป็นอาหารให้น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ก็กินง่ายนะครับผมไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับผม ก่อนหน้านี้ก็นำใบมะละกอมาให้เขานะครับเขาก็กินหมดเลยนะครับไม่เหลือนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ไปเอาในส่วนของผักตำลึงนะครับใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่ครับจะให้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็กินของเขาเองนะครับนี่ วางไว้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมากินนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับเลี้ยงง่ายนะครับผม อันนี้เมื่อวานนี้ก็มาให้ส่วนหนึ่งแล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ถ้า ตัวไซส์เล็กอนุบาลก็จะกินช้าหน่อยนะครับผมตามขนาดตัวนะครับตัวไหนตัวใหญ่ก็จะกินเร็วหน่อยนะครับ ท่านใดกำลังเลี้ยงหอยเชอรี่อยู่ก็ลองเลี้ยงดูนะครับง่ายนะครับผม ท่านใดอยากเลี้ยงอยากได้แม่พันธุ์ก็โทรมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ 098 285 2689 098 285 2689 ดาวดินถิ่นเมืองเลยก็คอยรับสายของทุกท่านอยู่นะครับผมก็ อยากเลี้ยงหอยนะครับหรือปรึกษาเรื่องการเลี้ยงดูเลี้ยงยังไงให้อาหารอะไรบ้างนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผม จะได้แบ่งปันความรู้ให้ทุกท่านได้ไปลองเลี้ยงนะครับ เป็น สามารถนำไปรับประทานนะครับเหลือจากรับประทานก็สามารถนำไปจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่าขายได้นะครับผม อาหารก็ตาม บ้านเรือนทั่วไปนะครับที่หลายๆท่านก็คงเห็นดาวดินนำมาให้เขานะครับไม่ว่าจะเป็นผักตำลึงนะครับผม ใบมะละกอนะครับผมหรือว่า ต้นผักชูรสคะน้าเม็กซิโกนะครับผมก็ เขาก็ได้ เอามาให้เขากินนะครับกินง่ายนะครับโตเร็วด้วยนะครับสำหรับหอยเชอรี่นะครับ นี่นะครับบ่อนี้นะครับเป็นบ่อวัยรุ่นนะครับก็ กินเก่งเลยนะครับนี่ เราให้ในปริมาณที่หมดวันนะครับเขาก็จะได้ไม่เน่านะครับอาหารก็จะได้ น้ำจะได้ไม่เน่าเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ท่านใดมีคำแนะนำเรื่องการเลี้ยงหอยเชอรี่ก็สอบถามกันได้นะครับหรือว่ามีอาหารอะไรที่หอยเชอรี่กินเก่งโตเร็วนะครับก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับดาวดินจะได้นำไปปรับใช้ดูนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ EP แรกๆมานะครับผมสำหรับดาวดินถิ่นเมืองเลยเองนะครับผม อยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมแห่งนี้นะครับท่านใดสนใจ ก็ไปสามารถไล่ดูคลิปย้อนหลังนะครับได้นะครับเรื่องการเลี้ยงหอยเชอรี่ระบบน้ำหรือว่าเรื่องของนะครับ สารพัดเลยนะครับเกี่ยวกับหอยเชอรี่นะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ